ครับสวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 นะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนเราจะมาดูมาตรฐานการเรียนรู้นะครับสำหรับวิชานี้ มาตรฐานค 1.1 ป 2/1 นะครับ ตัวชี้วัดบอกจำนวนของสิ่งต่างๆ แสดงสิ่งต่างๆ ตามจำนวนที่กำหนดอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 นะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนเราจะต้องมารู้จักกับตัวเลขต่างๆ ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับ1นะครับจะเขียนได้ตามตัวอย่างแบบนี้นะครับ ตัวเลขที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 0 นี่อันนี้เราเรียกว่าตัวเลขฮินดูอาราบิก ต่อไปนะครับคือตัวเลขไทยสำหรับตัวเลขไทยนะครับ ก็เขียนได้ตามตัวอย่างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 0 นะครับให้เราจำวิธีเขียนเอาไว้นะครับว่าตัวเลขไทยกับตัวเลขอาราบิกเนี่ยเขียนอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูว่าตัวเลขจะเขียนเป็นตัวหนังสือได้อย่างไรนะครับ ตัวเลข1นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 0 นะครับ หลังจากที่เราฝึกเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือจนคล่องแล้วนะครับ เราจะมาฝึกการนับจำนวนตามภาพนะครับ ครับต่อไปทีนี้เราจะมาฝึกการนับจำนวนของสิ่งของนะครับ จากรูปเราจะเห็นว่าดินสอเนี่ยอยู่รวมกันเป็นมัดนะครับ ซึ่งแต่ละมัดจะมีอยู่จำนวน 10 แท่ง ให้เรานับจำนวนของมัดดินสอนะครับ ก็คือ 1 มัด 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นักเรียนจะเห็นว่าดินสอเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 10 มัด ซึ่งแต่ละมัดจะมีอยู่ 10 แท่ง หรือก็คือนับเป็นจำนวนได้ 100 แท่งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับบรรทัดต่อมาให้เรานับทีละร้อยทีละร้อยก็คือ 100 200 300 กับอีก 10 และ 3 นะครับ ทั้งหมดรวมกันก็จะเป็น 313 นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่า 3 เนี่ยตัวหน้านะครับอยู่ในหลักร้อยนะครับ มีค่าเป็น 300 นะครับ คือ 300 ส่วน 1 อยู่ในหลัก 10 นะครับ ตัวนี้หลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 นั่นเอง ส่วน 3 นะครับ 3 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าคือ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นรวมกันก็จะเป็น 313 นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ รูปต่อมาให้เรานับทีละร้อยนะครับ นับเพิ่มทีละร้อยก็คือ 100 200 300 400 500 600 700 800 900 และสุดท้ายนะครับ 100 ที่ 10 ก็คือ 1,000 นั่นเอง เพราะฉะนั้นดินสอของเรานะครับ ทั้งหมดจะมี 1,000 แท่งนะครับ หรือก็คือมัดละ 100จำนวน 10 มัด เราจะเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้นะครับ 1,000 ตัวเลขไทย 1,000 และตัวหนังสือ 1,000 นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราฝึกนับจำนวนได้แล้วนะครับ ขั้นต่อไปเราจะมาดูเรื่องค่าประจำหลักในแต่ละตัวเลขนะครับ ว่าแต่ละเลขโดดเนี่ยมีค่าประจำหลักยังไง ตัวเลขนะครับ ถ้าอยู่เรียงกันนะครับ อยู่เรียงกันจะมีค่าประจำหลักของแต่ละหลัก แต่ถ้าเลขตัวเดียวเนี่ยเขาจะเรียกว่าเลขโดดนะครับ หรือตัวอย่างเช่นเลข 1 ตัวเดียว 2 ตัวเดียว 3 หรือ 4 หรือ 5 จะมีค่าประจำหลักของมันนะครับ อย่างเลขโดดตัวเดียวเนี่ยจะอยู่ในหลักหน่วยก็คือ 5 ก็มีค่าเท่ากับ 5 4 ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 3 ก็มีค่าเท่ากับ 3 2 ก็มีค่าเท่ากับ 2 นะครับ และ 1 ก็คือ 1 นั่นเอง ทีนี้ถ้าเลขอยู่ติดกันนะครับ จะมีค่าประจำหลักดังนี้นะครับ ถ้าเราดูในรูปหลักหน่วยก็คือจำนวนของหลักหน่วยมีเท่าไหร่ให้เราลองนับนะครับ 1 2 3 หลักหน่วยมี 3 หลักหน่วยเนี่ยจะอยู่ด้านขวามือเป็นค่าที่น้อยที่สุดนะครับ ต่อมานะครับด้านซ้ายมือให้เรานับ 1 2 3 4 5 มีอยู่ 5 นะครับ 5 อยู่ในหลัก 10 ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ 50 นั่นเองนะครับ หลักต่อมานะครับ ถัดมาด้านขวา ตรงนี้จะเรียกว่าหลักร้อยนะครับ ให้เรานับ 1 2 3 4 หรือก็คือ 4 อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ 400 เพราะฉะนั้นจะได้ดังนี้นะครับ 4 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 400 3 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 3 5 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 5 เพราะฉะนั้นจำนวนทั้งหมดก็เท่ากับ 453 นั่นเอง เราจะเห็นว่าจำนวนเลข 453 มีค่าของเลขโดดในแต่ละหลักดังนี้นะครับ 3 ในหลักหน่วยมีค่า 3 5 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 50 4 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 400 นั่นเอง ต่อมานะครับ ให้เราฝึกดูจากรูปภาพนะครับ ตัวอย่างตรงนี้เขาเรียกว่าตารางจำนวนนะครับ ให้เรานับรูปนะครับ ในรูปนี้มีจำนวนอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะครับ ตาราง 1 แถวเนี่ย 1 ตารางนะครับ จะมีอยู่ 10 ช่องนะครับ หรือ 10 ชิ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นด้านล่างก็มีอยู่ 10 เหมือนกันนะครับ ก็เท่ากัน 10 กับ 10 นะครับ ก็คือ 10 20 ให้เรานับ เขียนแทนตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือ 20 นะครับ ตัวเลขไทย 20 ตัวหนังสือนะครับ 20 ต่อมานะครับ ช่องแสดงจำนวนนะครับ ในแต่ละช่อง 1 แถวจะมีอยู่ 10 นะครับ ทั้งหมดมีอยู่ 10 แถวและ 10 แถวแนวตั้งกับ 10 แถวแนวนอนนะครับ แถวแนวนอนเนี่ยจะมีอยู่ 10 เรานับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 10 แถวคือ 10 และ 20 30 40 50 60 70 80 90 100 เพราะฉะนั้น 1 ตารางใหญ่เนี่ยจะมีเท่ากับ 100 นะครับ ตารางนี้ก็เหมือนกัน 100 100 เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น 3 ตารางรวมกันก็เท่ากับ 100 200 300 นะครับ เราจะเขียนแทนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้นะครับ 300 ตัวเลขไทยนะครับ 300 และตัวหนังสือนะครับคำว่า 300 ต่อมานะครับให้เรานับเหมือนกันนะครับ ช่อง 100 มีอยู่100 100 200 300 นะครับ ช่องละ 10 มีอยู่ 10 10 10 ตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยแทน 1 หน่วยนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 ทั้งหมดนี้ก็คือ 5 เพราะฉะนั้นทั้งหมดรวมกันก็จะเป็น 100 200 300 กับอีก 10 20 30 และอีก 5 หน่วยนั่นเอง เขียนรวมกันก็จะเป็น 335 นะครับ เขียนตัวเลขไทย 335 ตัวหนังสือนะครับ 335 นะครับ อันนี้ตามตัวอย่างนะครับ ต่อไปเราจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดตามตัวอย่างที่ครูให้นะครับเรามาเริ่มทำพร้อมกันเลยนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยฝึกนับตารางแสดงจำนวนนะครับ ตามรูปแล้วเขียนมาเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือนะครับเราจะมาเริ่มนับกันนะครับ ตัวอย่างวิธีการนับนะครับ ให้เรานับตามจำนวนช่องนะครับ ว่ามีกี่ช่องเริ่มจากแนวนอนก่อนนะครับแนวนอนดังนี้นะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แถวแนวนอนนะครับ มีทั้งหมด 10 กล่องนะครับ แนวตั้งมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แนวตั้งก็มีอยู่ 10 กล่องนะครับ เพราะฉะนั้นแถวแนวนอน 10 กล่อง แนวตั้ง 10 กล่อง รวมทั้งหมดก็จะเป็น 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 เพราะฉะนั้นภาพนี้จะมีค่าเท่ากับ 100 นะครับ ต่อมานะครับ กล่องถัดมาก็เหมือนกัน เพราะขนาดเท่ากันจะมีค่าเท่ากับ 100 ตัวนี้ก็ 100 นะครับ เพราะฉะนั้น 3 กล่องก็นับ 100 200 300 3 กล่องนี้ก็จะได้เท่ากับ 300นะครับ ต่อมาให้นับแถวกล่องด้านล่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีเท่ากับ 10 นะครับ มีทั้งหมดกี่แถว 1 2 3แถวขนาดนี้มีอยู่ 3 แถว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 30 นั่นเอง เพราะนับทีละ 10 นะครับ นับมาเลย 10 20 30ก็เท่ากับ 30 เราเขียน 30 เอาไว้ก่อนต่อมานะครับ นับกล่องหลักหน่วยนะครับ 1 2 3 4 5มีทั้งหมดอยู่ 5 กล่อง เพราะฉะนั้นทั้งหมดรวมกันก็จะได้นะครับ 300 นะครับบวกอีก 30 กับอีก 5 นะครับ ทั้งหมดจะเป็น 335 ทีนี้ให้เรามาเขียนตัวเลขนะครับฮินดูอาราบิกดังนี้นะครับ เราเขียน 335 ลงไป ตัวเลขไทยนะครับ 335 ตัวหนังสือนะครับ 335 นะครับ 5เสร็จแล้วครับ 1 ข้อ ข้อต่อมานะครับ ให้เรานับเหมือนกัน กล่องนี้มีกี่กล่องภาพนี้นะครับ เท่ากันกับด้านบนเลยก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีอยู่ 10 แนวตั้งมีอยู่ 10 กล่อง มีทั้งหมดกี่แถวแล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีทั้งหมด 10 นะครับ 10 แถว 10 แถวแนวตั้งและ 10 แถวแนวนอนก็คือ 100 นั่นเองนะครับ นี่ก็เหมือนกัน 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 ก็ได้ 100 100 แล้วก็ 100 เพราะฉะนั้นตารางหลักร้อยก็จะได้อยู่จำนวน 4 ตารางแล้วกันเหมือนกันนะครับ ก็จะนับ 100 200 300 400 เราเขียนไว้ก่อน 400 ต่อมานะครับ นับตารางช่องเล็กนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็คือ 10 ตัวนี้ก็ได้ 10 เหมือนกันเพราะเท่ากัน 10 10 10 นะครับก็นับมีอยู่กี่ 10 10 20 30 40 50เท่านี้ก็จะได้ 50 ส่วนตรงนี้นะครับมีอยู่ 2 กล่องก็นับ 1 2 เท่ากับ 2 เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้รวมกันนะครับ ก็จะได้ 452 นั่นเองนะครับ เราจะเอามาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกตรงนี้นะครับ 452 ส่วนตัวเลขไทยนะครับ 452 นะครับ ตัวหนังสือคำว่า 452 ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ นับมี 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีอยู่กี่แถวก็นับ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 ก็คือ 100 100 มีอยู่กล่องเล็กอยู่กี่กล่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 8 กล่องนะครับ เพราะฉะนั้นรวมกันก็จะได้ 108 นั่นเอง เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตรงนี้นะครับ 108 ตัวเลขไทยนะครับ 108 นะครับ ตัวหนังสือ 108 นะครับท่านี้นะครับให้นักเรียนลองฝึกนับแล้วก็ฝึกทำตามที่ครูได้สอนไปนะครับ ครับสุดท้ายนะครับ เมื่อนักเรียนฝึกทำตามคลิปวิดีโอที่ครูได้สอนไปแล้วนะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยมาฝึกทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับ ในหน้าที่1ถึง6โดยดูจากคลิปที่ครูได้สอน หรือว่าจะใช้หนังสือนะครับ เพื่อประกอบการเรียนรู้ให้นักเรียนฝึกทำหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านทบทวนนะครับ เขียนตัวเลขอินโดอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือให้คล่องนะครับ แล้วก็ทำงานส่งครูในกลุ่มนะครับขอบคุณครับ